รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดจำกัดร่วมกับฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน บริษัทลิงเล่นนาคา ศูนย์รถเช่า เชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณ ภูมิใจเสนอรายการ Green Bike Holiday
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Green Bike Holiday นะครับ ก็ เป็นรายการที่จะใช้จักรยานนะครับ ปั่นเพื่อออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ช่วยกันลดโลกร้อนนะครับผมเอาละท่านผู้ชมฮะสัปดาห์นี้นะครับ รายการ Green Bike Holiday นะครับ ก็จะนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการปั่นจักรยานนะครับ ที่เป็น สถานที่ก็คือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม สำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ นี่ฮะการแผนที่นิดนึงครับ แผนที่ ท่องเที่ยว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยใช้จักรยานนะครับผมเพราะว่า ท่านผู้ชมคงจะเห็นนะฮะว่าทั้งหมดเป็นสีเขียวนะรวมมาทั้งเสื้อของผมเป็นสีเขียวก็ตรงกับคอนเซปต์รายการก็คือ Green Bike Holiday นะครับ ช่วยกันลดโลกร้อนนะฮะสำหรับทริปนี้นะฮะก็มาดูว่าเมืองเก่าโบราณนะฮะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยฮะจะมีความสวยงามแล้วก็ทัศนียภาพเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ครับต้องขอบคุณนะฮะบริษัทลิงเลนคานะครับ ที่ได้เอื้อเฟื้อนะฮะรถยนต์นะฮะโตโยต้าวีออส รุ่น E นะครับให้ผมมาใช้เป็นยานพาหนะในการบันทึกเทปรายการ นะครับคิดถึงการเช่ารถครั้งใดนะครับคิดถึงบริษัทลิงเลนคา ศูนย์รถเช่าที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลนะครับผม เพราะว่ารถทุกคันนะฮะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับอีกทั้งนะฮะการตรวจเช็คระยะนะครับ ก็ได้รับการดูแลนะฮะจากบริษัทแม่ทุกคันนะฮะและต้องขอบคุณนะฮะฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน ไปทุกเส้นทางมีแต่เพื่อนนะเดี๋ยวสัปดาห์นี้นะฮะมาติดตามว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยนะครับจะมี เมืองโบราณนะฮะเป็น สภาพอย่างไรบ้างในปัจจุบันนี้นะฮะแต่ณขณะนี้นะฮะที่ผมยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยครับก็คือศาลกลางจังหวัดนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนเป็นหอศิลป์แห่งชาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับส่วนทางด้านนู้นนะฮะมีนักเรียนนิสิตนักศึกษามาฝึกนะฮะกระบี่กระบองเดี๋ยวไปติดตามชมดูว่าเขามาฝึกกัน เพราะอะไรถ้าพร้อมแล้วรับชมครับ
ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดยบริษัทลิงเลนอาคาศูนย์รถเช่าเชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ครับผมท่านผู้ชมฮะ ที่ผมได้เรียนผู้ชมทางบ้านไปนะฮะว่าเมืองอยุธยานะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองเก่าโบราณโบราณของประเทศไทยเรานะฮะก่อนจะมีประเทศเรานะฮะก่อนจะมีประเทศไทยเนี่ยมีเมือง อยุธยามาก่อนนะครับเอาละที่ผมบอกว่าตรงข้างหน้าผมที่ผมมาบันทึกเทปมาถ่ายรายการเนี่ยครับเป็นหอศิลป์นะแห่งชาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่ฮะวันนี้ผมมาเจอกับกูรูเลยฮะผู้รู้สวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตอนนี้ครูทำอะไรอยู่ครับ
พอดีมาสอนศิลปะป้องกันตัวอาวุธไทยโบราณให้เด็กๆครับ
อื
ครับเราสอนที่นี่สอนฟรีครับสอนฟรี
ม สอนฟรีเลย
ครับผม
โอ้แล้วครูเอาอะไรเป็นค่าใช้จ่ายครับครู
เราเราเรามีค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเราอยู่ครับเราเราเป็นเราทำด้วยใจวันอาทิตย์วันว่างๆก็จิบ
อื ม
เป็น ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการเอาเด็กๆมาซ้อมกัน
อืมเด็กนี่ก็มาจากโรงเรียนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใช่ครับเป็นเด็กอยู่ในบริเวณโรงเรียน
แล้วถ้าเกิดว่า คนที่ดูแล้วเนี่ยอยากจะเรียนบ้างอ่ะติดต่อครูได้ที่ไหนฮะ
เออติดต่อที่แปดสามสามหกศูนย์แปดศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่งแปดสามสามหกศูนย์แปดศูนย์
อืม ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเหรอครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยมาที่นี่เลยครับมามาแต่ตัวครับไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องเอาอะไรมาคือเอาใจมาอย่างเดียวครับมาเรียน ที่นี่เราสอนฟรี
เหรอ
ไม่เสียอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น
โอ้โหนะครับแล้วครูไปร่ำเรียนวิชาศิลปะ อันนี้เรียกว่าศิลปะการป้องกันตัวถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มาจากไหนครับครู
เออผมเรียนมาจากครูหนุ่ยอะครับครูหนุ่ยแห่งพุทธไทยสวรรค์กาญจนบุรี
เหรอ
อ่าเดิมทีท่านมาสอน เป็นครูสายพุทธไทยสวรรค์นะครับ
ครับ
เป็นท่านครูหนุ่ยเป็นครูของสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์กาญจนบุรีครับ
อืม
ก็มา มาสอนสอนอยู่ในอยุธยา
อืม
แล้วพวกพวกผมก็เรียนเรียนกันแล้ว ก็สืบสานต่อพอท่านไปสอนที่อื่นเราก็สืบสานต่อกันมาเรื่อยๆ
เอาละเดี๋ยวให้ครูนำน้องๆนะมาโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ได้ครับคือวันนี้ อาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่เพราะว่า
ครับไม่เป็นไรครับ
ได้แต่ครับได้
ครับผม ฮะเชิญชมครับ
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝาเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือด
ครับท่านผู้ชมฮะก็หลังจากได้ชมนะฮะนักเรียนนะน้องๆได้ฝึกแม่ดูแล้ว
เล็กๆน้อยๆครับ
มันเป็นคุณค่านะอย่างหนึ่งของศิลปวัฒนธรรมไทยนะหอศิลป์แห่งชาติ
ครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาผมอยากจะให้ครูเนี่ยช่วยฝากอะไรถึงน้องๆนะของเยาวชนของของคนไทยเลยฮะ
ก็ฝากน้องๆนะครับ อันนี้เป็นศิลปะของไทยเรานะครับ เอ่อควรรักษาไว้ครับ ต่างชาติต้องการศิลปะแบบนี้พยายามจ้างครูคนไทยไปสอนเยอะแยะ เราเป็นคนไทยเองครับ ควรควรจะอนุรักษ์ ควรจะรักษาเอาไว้
ครับ
เราสอนเพื่ออนุรักษ์ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ มามาเรียนกับเราจริงๆแล้วเราเราตั้งโครงการของเราเหมือนกัน
อืม
โครงการของเราชื่อโครงการทำดีเพื่อพ่อหลวง เป็นการทำความดีอย่างหนึ่ง
ครับผมแล้วก็ให้น้องๆนะฮะ ห่างไกลจากยาเสพติด
ใช่
ห่างไกลจากสิ่งที่เป็นอบายมุขนะเอาเวลาว่าง ใช้เป็นประโยชน์นะโดยการได้มาฝึก
ครับ
นะแล้วอีกทั้งยังสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยแม่วันนี้ทางรายการ Green Bike Holiday นะต้องนะขอขอบพระคุณนะฮะครูสมยศมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่าฮะแล้วต้องขอบคุณนะฮะน้องๆนะฮะที่ได้มาโชว์ด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณนะทีมงานของครูสมยศด้วยนะครับแม่ทางรายการขอปรบมือให้นะครับครับเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะแล้วพบกันในช่วงหน้าฮะของ Green Bike Holiday ครับพักสักครู่ครับ ร้านนี้เขาบอกว่ามีคนบอกผมบอกว่าถ้ามาถึงอยุธยาแล้วไม่ได้กินเนี่ยเขาบอกว่ามาไม่ถึง
อร่อยมาก
เลยเปิดมาแล้วกี่ปีครับพี่
เปิดได้ปีกว่าๆค่ะ
เลย
ค่ะหลังน้ำท่วม
หนทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตาม มีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงาม ความทรงจำไม่เคยจืดจาง มีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ Hey!
จะที่ไหนๆก็เหมือนกัน ทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิ และรวยเพื่อน
บริษัทลิงเลนนาคา ศูนย์รถเช่า เชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณ ช่วงที่สองสนับสนุนโดยบริษัทลิงเลนนาคาศูนย์รถเช่าเชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ครับท่านผู้ชมขับมาตั้งเข้ามาครึ่งซอยยังไม่เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊มวยเดี๋ยวถามพี่คนนี้ดีกว่าฮะ พี่สวัสดีครับ
ครับ
พี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊มวยอยู่ไหนครับพี่
นี่ฮะ
อ๋อแหมท่านผู้ชมอยู่ข้างหน้าผมนี่เองผมหิวจนตาลายเลยเพราะปั่นมารอบนะฮะเมืองอยุธยาเมืองเมืองเก่าโบราณ เดี๋ยวเขาบอกว่ามาถึงเมืองเก่าโบราณแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้แวะมาก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนมาไม่ถึงเมืองเก่าโบราณ ร้านนี้เขาอยู่มานานแล้วมีคนแนะนำบอกต่อกันมาอีกทีนึงเดี๋ยวผมอาสาจะพาผู้ชมบ้านฮะมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเจ๊มวยดูว่าอร่อยเปล่าถ้าพร้อมแล้วอยากรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยตามผมมาฮะแหมท่านผู้ชมฮะระหว่างทางนะก็ผ่านบ้านนะที่เขาขายไก่ชนด้วยนะมันขายเอ๊ะเอ๊ะเช้าแล้วไปครับ ครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็ปั่นจักรยานนะฮะดรฮอนนะฮะรุ่นสามสิบปีฮะ แม่ อุปการะคุณนะเอื้อเฟื้อให้รถมาใช้นะครับโดยโดยบริษัท นาวาไบนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจลองโทรติดต่อได้นะเอาละแต่วันนี้มาถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊มวยละ เข้ามาได้สองทางฮะทางด้านนี้นะฮะขวามือผมด้านนี้ก็เป็นอู่ทองสิบสองนะอู่ทองในสิบสองด้านนี้ก็เป็นปีดีนะฮะเจ็ดนะฮะขับเข้ามานี่ผ่านสองข้างทางก็เป็นชาวบ้านนะ เดี๋ยวมาถามกับเจ้าของร้านดีกว่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านอะไรฮะ
ร้านเจ๊หมวยค่ะ
เจ๊หมวยนะครับผม เป็นเจ๊ไหนเมื่อไหร่ฮะ
อ๋อ เป็นเจ๊ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
โอ้ตั้งแต่
<laughs>
ร้านนี้เขาบอกว่ามีคนบอกผมบอกว่าถ้ามาถึงอยุธยาแล้วไม่ได้กินเนี่ยเขาบอกว่ามาไม่ถึง
ใช่ค่ะ อร่อยมาก
เลอเปิดมาแล้วกี่ปีครับพี่
ค่ะ เปิดได้ปีกว่าๆค่ะ
เลอ
ค่ะ หลังน้ำท่วมก็
อ๋อตอนน้ำท่วมนี่นอนหลับ
เปล่าค่ะ ขายอยู่โรงงานค่ะ
โอ้โรงไหนฮะ
ที่โอกิอะค่ะ
อ๋อแล้วที่นี่ขายเฉพาะหมูน้ำเอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือหรือว่าอะไรบ้างครับ
อ๋อ มีหลายอย่างค่ะ มีขนมหวาน สลิ่ม ทับทิมกรอบ
โอ
มีขน้มหลากหลายเลยค่ะ
เหรอ
แล้วก็มีขนมจีบ อร่อยมาก
เหรออุ๊ยเจ๊ผมจีบใครครับ
อ๋อ ขนมจีบเลยค่ะ
อ๋อแหมนึกว่าจะ
อร่อย ไม่ต้องจีบใคร <laughs>
อ๋อนึกว่าจะให้ผมจีบใครพอดีเมื่อกี้เดินเข้ามาเห็นมีน้องคนหนึ่งหน้าตาดีใช้ได้เดี๋ยวอาจจะชวนไปเป็นพิธีกรได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะลูกสาว
อ๋ออ๋อลูกสาวเหรออ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับแหมฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะครับแหมท่านผู้ชมผมก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆเอาละทัวเดี๋ยวมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊หมวยค่ะ อร่อยมากค่ะ
ครับผมอ่ะฮะเดี๋ยวลองดูนะแล้วก็ผู้ชมลองดูว่าจะอร่อยเพียงใดนะแล้วก็หลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊หมวยเสร็จแล้วก็จะไปที่อีกที่หนึ่งฮะเป็น Green Bike Holiday ของแท้ครับ ครับแหมมาถึงนี่ฮะเขาก็เสิร์ฟเลยฮะบะหมี่น้ำ ต้มยำนะ อ่าอ่ะบะหมี่น้ำ น้ำตก บะหมี่น้ำตกนะฮะเนี่ยเจ๊มวยบอกว่าต้องทานน้ำพริกเผาด้วยใช่ไหมโอ้นี่
เจ็ดนะคะ
เจ๊เขาเอาขนมจีบมาให้ด้วยแหมเผื่อที่ผมจีบใครในร้านนี้
อันนี้หมูตุ๋นค่ะ
โอ้นี่หมูตุ๋นนะอ่าเจ๊มองมองกล้องหน่อยวันดีหน่อยครับเออน้องนี่เอาน้องน้องนี่น้องอะไรชื่ออะไรฮะ
น้องเจมส์ค่ะ
น้องเจมเอาชาดำเย็นมาให้ใช่ไหมฮะ แล้วอย่าใจดำนะครับอ่าเราขออนุญาตทานก่อนนะครับผมเราดูว่าอร่อยไหมนะฮะ ครับผมท่านผู้ชมฮะสุดยอดนะฮะก็สมตามคำล่ำลือนะฮะที่เจ้าของโรงแรมนะครับวรบุรีนะครับอยุธยาบอกว่าต้องมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊หมวยนะครับผมสุดยอดจริงๆฮะรสชาติยังไม่ได้ปรุงนะท่านผู้ชมคงเห็นนะฮะ สุดยอดสุดยอดขอเติมพลังก่อนนะฮะเดี๋ยวเมื่อเติมพลังเสร็จแล้วก็ จากนี้นะฮะจะขับปั่นจักรยานนะดรฮอนนะฮะไปที่ Green Bike Holiday แต่เป็นที่ไหนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวมาติดตามชมฮะแต่ตอนนี้ขอ รับประทานนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก เจ๊หมวยก่อนครับผม ระหว่างทางที่ผมขับนะฮะปั่นจักรยานในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะฮะทางด้านขวามือผมก็คือวัดเจ้าพามนะครับผม ครับท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นวัดเจ้าปามนะครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลประตูชัยนะฮะ
หนทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตามมีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงามความทรงจำไม่เคยจืดจางมีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ Hey!
จะที่ไหนๆก็เหมือนกัน ทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิ และรวยเพื่อน
บริษัทลิงเล่นนาคา ศูนย์รถเช่า เชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณ ช่วงที่สามสนับสนุนโดยบริษัทลิงเล่นนาคาศูนย์รถเช่าเชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
เอาละท่านผู้ชมฮะสัปดาห์นี้ช่วงที่สามนะผมก็ พาผู้ชมบ้านฮะมากับ พร้อมกับธีมของรายการก็คือ Green Bike Holiday ฮะกินจริงๆเพราะตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยถือว่าเป็นปอด แห่งหนึ่งของจังหวัดเพราะว่าที่นี่ จะเต็มไปด้วยศิลปวัฒนธรรมประเพณีศาสนานะครับรวมไปถึงเนี่ยต้นไม้นานาพันธุ์นะฮะ ระหว่างทางท่านผู้ชมมองเห็นนะ โอ้สุดลูกหูลูกไกลตานะฮะก็เป็นทางสีเขียวตลอดเส้นทาง เข้ามาที่นี่แล้วมาปั่นจักรยานรู้สึกว่าเราชื่น ชื่นฉ่ำนะฮะแล้วก็ชุ่มชื่นไปด้วย บรรยากาศแล้วก็อากาศของที่นี่มีเสียงนกร้องจิ๊ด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 ฟังแล้วสบายใจเพลิดเพลินถ้ามีเปยวนหนึ่งคงหลับไปฮะใต้ต้นไม้แต่คงหลับไม่ได้เดี๋ยวจะนำพาไปลงบ้านฮะโดยใช้จักรยานนะฮะดรฮอนนะฮะที่เอื้อเฟื้อโดยบริษัทนาวานะครับไบค์นะให้ผมมาปั่นบันทึกเทปรายการเดี๋ยวจะปั่นดูว่าในสวนสมเด็จศรีนครินทร์นะฮะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยจะมีวัดโบราณวัดอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วมารับชมครับ ระหว่างทางที่ผมขับนะฮะปั่นจักรยานในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะฮะทางด้านขวามือผมก็คือวัดเจ้าพราหมณ์นะครับผม ก็ตรงไปอีกเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเจออีกวัดหนึ่งข้างหน้าเป็นวัดใหญ่เจดีย์เดี๋ยวไปดูว่าสภาพความสวยงามของวัดเก่า ในโบราณสมัย อยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย จะมีสภาพเป็นอย่างไรบ้างเมื่อผ่านมาหลายร้อยปี นับได้ว่า เป็นสถานที่ที่ น่าที่จะมาออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับรวมไปถึงสามารถเป็นปอดนะของคนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เพราะว่าที่นี่ เต็มไปด้วยพันไม้ต่างๆนะฮะ รวมไปถึง บรรยากาศนะในยามเช้ายามบ่ายยามเย็นนั้นร่มเย็นนะจากข้างหน้าผมก็จะเห็นว่ามีคนมาปั่นจักรยานเหมือนกับผมนะนี่ฮะขวามือผมคือวัดเจดีย์ใหญ่นะฮะ ในสวนสมเด็จ พระศรีนครินทร์ สันนิษฐานว่าในสมัยเก่าในอดีตนะฮะนี่จะมีฝรั่งฮะฮัลโหล where you from Canada yeah นี่ฮะมีฝรั่งนะมาปั่นจักรยานนะในสวนเพื่อชมเมืองเก่า ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นคลังดีบุกนะฮะเป็นการก่อสร้างนะครับแบบอิฐถือปูนนะเป็นก่อเป็นเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะเป็นผืนผ้าเป็นแบบ แผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมมีส่วนต่างๆยื่นมีมุกยื่นออกมานะครับผมเป็นที่เก็บดีบุกนะฮะซึ่งดีบุกนะครับเป็นสินค้าหายากในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับจะต้องมีการซื้อขายเนี่ยผ่านทางราชสำนักหรือทางราชการเท่านั้นนะเพราะว่าเป็นสินค้าหายากแล้วก็อีกทั้งมีราคาที่สูงด้วยเพราะมันหายาก ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะท่านผู้ชมลองดูต้นโพต้นนี้ที่ผมบอกนะดูเถาวัลย์พันไปพันมาอายุอานามคงหลายร้อยปี เอาละเดี๋ยวไปดูส่วนต่างๆ ของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ครับท่านผู้ชมฮะขวามือผมนี่ก็ เป็นอีกหนึ่งวัดนะฮะชื่อว่าวัดอุโบสถ ข้างหน้าก็จะเห็นว่าเป็นทางเข้าวัดนะฮะ ก็เป็นเจดีย์ ครับผมท่านผู้ชมก็นี่อยู่ท้ายช่วงของรายการ Green Bike Holiday นะครับก็ที่ผมได้พาพาผู้ชมบ้านมาที่สวนสมเด็จนะฮะ พระศรีนครินทร์นะฮะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับก็เพราะว่าที่นี่ ถือว่าเป็นมรดกนะฮะ ของชาติเลยนะครับท่านผู้ชมชมแล้วเป็นไงบ้างครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชมแล้วอยากจะมาปั่นจักรยานบ้างก็นำรถมาปั่นได้นะครับออกกำลังกาย แล้วก็ช่วยกันลดโลกร้อนแล้วอีกทั้งได้มาศึกษาประวัตินะฮะ วัดนะของสมัยอยุธยานะครับผม สถานที่แห่งนี้ทั้งหมดเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่มีฐานะ อยู่เพราะว่าจะมีวัดเยอะเพราะในประวัติเขียนเอาไว้ว่าสถานที่ไหนที่มีวัดเยอะแสดงว่าสถานที่นั้นนะฮะจะมีคนที่มีฐานะอาศัยอยู่อย่างมากมาย ก็ที่นี่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นปอดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ฮะให้คนได้มาพักผ่อนหย่อนใจจะเห็นว่าเยอะมากระหว่างสองข้างทางในสวนนี้นะครับผมเอาละสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณฮะบริษัทนาวาไบที่ได้เอื้อเฟื้อรถ จักรยานด็อกเตอร์ฮอนให้ผมมาเป็น ในการปั่นบันทึกเทปนะฮะรายการ Green Bike Holiday เอาละสำหรับสัปดาห์นี้ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะแต่การปั่นจักรยานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ติดตามชมในสัปดาห์หน้าว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นจะมีที่ไหนบ้างที่สามารถปั่นจักรยานได้แล้วมีที่ไหนบ้างที่เป็น Green Bike Holiday สำหรับสัปดาห์นี้วันนี้ผมแล้วก็ทีมงานต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ได้ครับน้องยะ
นี่ค่ะ น้ำ ทานความหวานและเพิ่มความหวานขึ้นไปอีก
เบาหวานไม่ถามหาเลยฮะ
ไม่ค่ะ ออกกำลังกายเยอะ
หนทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตาม มีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงาม ความทรงจำไม่เคยจืดจาง มีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ Hey!
จะที่ไหนๆก็เหมือนกัน ทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิ และรวยเพื่อน
บริษัทลิงเล่นนาคา ศูนย์รถเช่า เชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณ